สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ อาอยู่บนรถนะคะ ถ่าย วิวสวยๆนะคะ ถนนที่ตรงไปข้างหน้าของเราเป็นทะเลค่ะ หาดตรงนี้เรียกว่า Saint Heliers ค่ะ Saint Heliers ก็คือ เป็นหาดตรงนี้จะมีร้านค้าเยอะนะคะ เป็นย่านคนรวยค่ะ พวกเราก็วันนี้นะคะมา มาทานข้าวค่ะ เป็นวันหยุดเนาะ หาที่จอดรถก่อนค่ะทุกคน เดินพักเราเนี่ย
No, there's enough room there.
วัน โอเค ทุกคนคะ ตอนนี้พวกเรากำลังเดินเข้าไปที่ Saint Heliers Mall นะคะ อันนี้เป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งเล็กๆเนาะ มันจะมีร้านค้า shop หลายร้านนะคะ มีร้านเสริมสวยร้านอาหารชูชิ อันนี้ร้านชูชิ ขายชูชิ No ชูชิไม่ได้จริง This ชูชิ Barber shop ออฟฟิศ ร้าน coffee ค่ะ แล้วก็ขายเสื้อผ้า เสื้อผ้าที่นี่ค่อนข้างแพง ลดราคาแต่ผ้าเขาก็ดีผ้าสวย ขาย gift shop อืม ร้านทำเล็บ Very busy. They do good job. This this good job. อันนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะคะทุกคน แล้วก็ด้านนู้น นั่นเป็น library ห้องสมุด ด้านนู้นเป็น ทะเล ทะเล เนี่ยร้านค้าข้างๆนี่ สินค้าแพงมาก ร้านซุปเปอร์ก็แพงทุกคน ย่านคนรวยค่ะ ที่จอดรถก็แบบแคบๆ ร้าน pharmacy ก็ขายทุกอย่าง pharmacy มีร้านสำหรับสุนัข vivo Salon ร้านร้านขายดอกไม้สวยมากเลย ดอกไม้ซุปเปอร์ บานาน่า มองกลับไปนะคะ มองกลับไปแต่บรรยากาศประมาณนี้ โอเค มีที่นั่งปิกนิก ทานอาหาร relax ได้ ฝั่งตรงข้ามอีกทุกคน แล้วเราจะไปกินอาหารร้านนี้ คาเฟ่ร้านนี้ โอเค อันนี้ร้านอะไรอ่ะ นี่ร้านชูชิ อืมก็ขายบ้าน นี่ทะเลนะคะทุกคน เซนเซนเฮเลียสเซนเซนเทเลียสบีชตอนนี้ก็ไม่มีฝนก็โอเคค่ะ แต่แดดออกแบบจางๆเนาะ มีเมฆ โอเค เดี๋ยวเราจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะไปกินอาหาร โอเค นี่ขายบ้านนะทุกคน ก็จะมี auction ส่วนใหญ่ก็ auction auction ร้านเบเกอรี่ โอเคเดี๋ยวเราไปกินอาหารร้านนี้ค่ะทุกคน โอเค Thank you ขอบคุณนะคะ สั่งอาหารก่อนค่ะ